สวัสดีค่ะ ต้อนรับนักเรียนทุกท่านเข้าสู่ห้องเรียนครูดานะคะ เจอกับครูดาเหมือนเดิมนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่2ค่ะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องคำควบกล้ำนะคะ ซึ่งเราเรียนกันมาแล้วหลายชั่วโมงแล้วนะคะคำควบกล้ำเนี่ยมีอยู่สองประเภทนักเรียนจำได้หรือเปล่า ประเภทที่หนึ่งก็คือคำควบกล้ำแท้นะคะ แล้วก็อีกประเภทหนึ่งที่เรายังไม่ได้เรียนกันเลยก็คือคำควบกล้ำไม่แท้ เท้าความเดิมกันก่อนค่ะคำควบกล้ำแท้นะคะ คือคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัวนะคะ พยัญชนะต้นสองตัวผสมอยู่ในสระเดียวกันจำได้ไหมคะ นะคะ และทีนี้ตัวควบกล้ำที่เป็นพยัญชนะตัวที่สองก็จะมีสามตัวนี้เท่านั้น รอเรือ ลอลิง และวอแหวน จำได้ไหมคะ อันนี้คือการเท้าความเดิมอยู่นะ เพราะเราเคยเรียนผ่านมาแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไป นี้นะคะ เราจะมาเรียนคำควบกล้ำแท้เหมือนเดิมนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ คำควบกล้ำตัวแรกนะคะ อันนี้คือย้ำความรู้เดิมก่อน ตัวแรกก็คือพยัญชนะควบกล้ำที่มีสองตัวและตัวที่สองเป็นรอเรือ เช่นคำว่าอะไรบ้างลองดูจำได้ไหม คำแรกคือคำว่ากราบนะคะ กราบกรออาบกราบกรอนะคะ ต่อไปคำที่สองคำว่าขรึม ขอรออึมอขรึมนะคะ และคำที่สามคำว่า ครบ คอรอโอบอครบ อันนี้คือคำควบกล้ำแท้ที่มีรอเรือเป็นตัวควบกล้ำ ต่อไป เราจะมาดูคำควบกล้ำแท้นะคะ ที่ตัวที่สองจะเป็นลอลิงกันบ้างนะคะ ทบทวนความเดิมก่อน เราเคยเรียนกันมาแล้วนะคะคำแรกจำได้ไหม อ่านว่า ปลายถูกต้องนะคะ ปลอ อายอ ปลายนะคะ เป็นคำควบที่มีลอลิงเป็นตัวควบ ต่อไปคำที่สอง คำว่า แผลถูกต้องค่ะ ผอ ลอ แอ แผล นะคะ คำที่สามคำว่า พลอย พอ ลอ อยอ พลอย นะคะ วันนี้เราจะเรียนคำควบกล้ำแท้อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือคำควบกล้ำที่มีพยัญชนะตัวที่สองเป็นวอแหวนนั่นเองล่ะค่ะ ตั้งใจฟังนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นตัวที่สองเป็นวอแหวนนะคะ ลักษณะก็จะเป็นแบบเดียวกันที่มีรอเรือและลอลิงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างคำกันเลยค่ะคำแรกคือคำว่า กวาดนะคะกวอาดกวาดคำต่อไป กวาง กวอางอ กวางคำถัดไปค่ะ กวเอียนอเกวียน นักเรียนสังเกตทั้ง3คำนะคะ จะเป็นคำควบกล้ำที่มีวอแหวนและเป็นคู่กกับวนะคะกวทุกคำเลยนะคะ กวาด กวาง เกวียน ต่อไปเราจะไปดูคำควบกล้ำที่มีวควบกล้ำเนี่ยเป็นคู่ไหนนะคะอ่ะขึ้นมาแล้ว ขอวค่ะ บรรทัดแรกเป็นกวนะคะ บรรทัดที่สองเป็นขอวนะคะคำแรกคำว่า ขวาน ขอวอานอ ขวานคำถัดไปค่ะ ขวัญ ขอวอะนอ ขวัญ ขอวอะยอ ขวัญคำต่อไปค่ะ แขวน ขอวอแอนอ แขวน ขอวอแอนอ แขวนคำบรรทัดที่สองทั้งสามคำเป็นคำขอวอนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวอแหวนเนี่ยมีควบกวหนึ่งแล้ว ขอวอสองแล้วตัวที่สามล่ะ จะคู่กับพยัญชนะตัวไหน นึกออกไหมคะ ถ้านึกไม่ออก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยจ้ะ มาแล้วค่ะแถวที่สามคำแรกคือคำว่า ควาย สังเกตที่พยัญชนะสองตัวแรกเห็นไหมคะ เป็นคอควายกับวอแหวนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคู่ที่สามจะเป็นคอวอนะคะคำแรกคำว่าควาย คอวออายอ ควาย ถัดไปค่ะคำว่าความ ค ว อ ม ความ และคำสุดท้ายค่ะคำว่า ควาน ค ว อ ย ควาน นักเรียนสังเกตคำนะคะคำที่มีพยัญชนะต้นสองตัว และพยัญชนะตัวที่สองเป็นวอแหวนนะคะ หรือวอแหวนควบนั้น จะมีพยัญชนะคู่กันอยู่3ตัวเท่านั้นนะคะ ก็คือ กว กไก่และวอแหวนนะคะ และขอวขอไข่กับวอแหวน และคู่สุดท้ายก็คือคอวคอควายกับวอแหวน คำควบกล้ำแท้ที่มีวอเป็นตัวควบจะมี3คู่นี้เท่านั้นนะคะ นักเรียนจะไปเจอหอหีบวอแหวน เช่นคำว่าหวาย แล้วนักเรียนคิดว่าเป็นคำควบกล้ำที่มีวอควบกล้ำไม่ใช่นะคะ เพราะว่าอันนั้นเป็น ลักษณะของอักษรนำนะลูกไม่ใช่คำควบกล้ำนะ อย่าจำผิดนะจำว่า3คู่นี้เท่านั้นกอไก่วอแหวนขอไข่วอแหวน และคอควายวอแหวนเท่านั้นที่เป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ เรามาดูส่วนประกอบของคำควบกล้ำกันหน่อยหนึ่งนะคะครูยกตัวอย่างคำมาคำว่า กวาด แขวน และควายนะคะ มาดูช่องแรกค่ะคำว่ากวาด พยัญชนะต้นก็คือกอไก่กับวอแหวนนะคะ สระอา ตัวสะกดดอเด็ก วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ คำที่สองคำว่า แขวน พยัญชนะต้นก็คือขอไข่กับวอแหวนนะคะ สระแอ ตัวสะกดนอหนู วรรณยุกต์ไม่มีค่ะ และคำสุดท้ายคำว่า ควาย พยัญชนะต้นก็คือคอวอนะคะ สระอา ตัวสะกดก็คือยอยักษ์ วรรณยุกต์ไม่มีนะคะ นักเรียนสังเกตในช่องพยัญชนะต้น คำควบกล้ำจะต้องมีพยัญชนะสองตัวควบอยู่ในสระเดียวกันเห็นไหมคะ ทุกตัวจะต้องมีพยัญชนะสองตัว วันนี้เราเรียนเรื่องคำควบกล้ำวอแหวน เพราะฉะนั้นพยัญชนะตัวที่สองจะต้องเป็นวอแหวน นะคะ และคำควบกล้ำที่มีวอแหวนมี3คู่เท่านั้นก็คือกว ขว และคว ถ้าอย่างอื่นมาควบกับวไม่ใช่คำควบกล้ำนะ อย่าหลงเชื่อนะคะ เอาละค่ะ มาสู่ท้ายคาบแล้ว วันนี้ก่อนจบเนี่ย เดี๋ยวมีเพลงมาให้นักเรียนฟังเพลงหนึ่งนะคะ เนื้อร้องขึ้นมาแล้วฟังก่อนนะคะ เพลงนี้ร้องอย่างนี้ค่ะ ควายไล่ขวิดข้างขวา ขว้างขวานมาไล่ขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย เคยได้ยินไหมคะ เพลงนี้มีมานานแล้วนะคะ สมัยคุณครูเรียนเนี่ยก็เพลงนี้ จำเพลงนี้ก็จะจำคำควบกล้ำที่มีวอแหวนนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวครูร้องให้ฟัง ควายไล่ขวิดข้างขวา ขว้างขวานมาไล่ขว้างควายไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควายมาดูเนื้อเพลงกันหน่อยหนึ่งนักเรียนสังเกตเห็นคำที่มีวอควบกล้ำหรือยัง เห็นไหมคะ ครูทำเป็นตัวหนาๆไว้ให้เลยคำแรกเช่นคำว่า ควาย คอวออายควายนะคะคำถัดไปขวิด นะคะ ควายเนี่ยไล่ขวิดข้างขวาก็คือด้านขวามือเราเนี่ยควายมันไล่ขวิดมา ขว้างขวานมา ก็เลยเอาขวานอันนี้แหละค่ะขว้างนะคะ ไล่ขว้างควายไปก็คือเอาขวานขว้างควาย เพื่อจะให้ควายหนีไป ควายขวางวิ่งวนขวักไขว่ ปรากฏว่าควายเนี่ยมันวิ่งเนี่ยขวางทางค่ะ วิ่งวนไปมาขวักไขว่เลยค่ะ กวัดแกว่งขวานไล่ล้มคว่ำขวางควาย ปรากฏว่าคนที่ถือขวานนี่แหละค่ะ กวัดแกว่งขวานโอ้โห เพื่อจะไล่ควาย ปรากฏว่าเป็นไงคะล้มคว่ำค่ะ หน้าคว่ำลงมาเลย นอนขวางควายเลยค่ะ ควายก็มองเลยค่ะนะคะ เนื้อเพลงประมาณนี้นะคะ แต่ให้นักเรียนสังเกตคำที่มีวอควบกล้ำนะคะ ควาย ขีดขวา ขว้างนะคะ ขวาน เห็นไหมคะ ขวักไขว่อย่างนี้นะคะ กวัดแกว่งเห็นไหมคะ คว่ำ ขวางควาย เอาละค่ะ ชั่วโมงภาษาไทยวันนี้จบแล้วนะคะ คำควบกล้ำวอแหวนนะคะ ให้นักเรียนฝึกอ่านและก็จดจำลักษณะของคำควบกล้ำให้ดีนะคะ เพราะว่าหลักภาษาเนี่ยจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ถ้าเราจำแล้วเนี่ย เวลาเราเรียนสูงขึ้นไปเราจะได้ไม่ ผิดนะคะ ก็คือว่าเราจะจำแล้วใช้ได้จนถึงเรียนระดับปริญญาเลยนะคะ เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาของครูดาแล้ว เดี๋ยวเจอกันใหม่ในชั่วโมงถัดไปนะคะ ชั่วโมงนี้ครูดาขอสวัสดีค่ะ